สบายดีตอน
สวัสดีค่ะ
ห้าโมงห้าสิบนาทีพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
อู้ยหนาวเด้ หนาวอีหลีแหม
อาบน้ำได้ไหม
เย็น เย็น ไผอันน่ะจอดรถอยู่หั้นน่ะ บ่หน้าเรือนมันนะ
เพราะว่า
เรือนอีจ่อยหม้องนั้นน่ะ เอาสิเอาแคนตาลูปไปส่งให้แม่สาวจ่อย แต่แม่กูโคตรซิ่งเลย พู้น แม่มาตามซาเล้งซะเด้อ โอ๊ย <laughs> เขี้ยวเขี้ยวแต่หมามันแต่ละโต
อ้าวเกิดอะไรกันเนี่ย อ้าว
อ้าว โอ้ยข้อยจะตื่นยาย
ไม่ออกมายังไง
มันมืดอยู่ในนะ
ออกมาพี่ย้ายออกมาพี่
นั่งอยู่หั้นแหล้ว นั่งในประตูหั้นแหล้ว กะเทยไปไสเดี๋ยวนี้
ว่าแต่เช้าพุ่น
กะเทยไปแต่เช้าเด้อคุมื้อ
เอามาแตงมาหาย
ผู้ใหญ่ใจดีซื้อแคนตาลูปให้สองร้อยบาท <coughs> หวานใด ถ่ายรูป
มันไปใส่ก่อนแต่เช้า
บ่อยาก
ไปหาผู้ชายบอก
ฮะ
ไปหาผู้ชายบอก
เหรอ
อืม
เออมา
<laughs> ใจอยาก <laughs> มาแล้วคุณ
มีแต่ผู้บ่าวเนาะอีจ่อย
เพื่อนเมื่อผู้ชายเพื่อนคุณเต็มอยู่หัน
เต็มอยู่
มาไปที่มาเที่ยวคุณนะ พาผู้ชายมาเที่ยว เคยพาไปเที่ยว
มา
มาเท่านึง
มา มา อืม
<laughs> มาแล้ว <laughs> อีเพื่อน อีเพื่อน
ยาย ทางนอกน่ะก็เป็นดินเจ้าบ่ เอ้า มึงมาแต่ไส
สบายพี่น้องมาแต่สอน
อืม สะพอมันจั่งหนาว
มึงไปสอนมึงบ่ได้อิหยังมาเลย
บริการเบี้ยว
โอ้ย
พอดีพี่น้อง
กูไปนั่ง
หน้าหนาว
มึงไปเป่าซ้ายมึงไปสอนเลย
นั่นหมากแตงนั่น ผู้ใหญ่ใจดีซื้อ อืม มันจนเปียก ส่งมันเปียก
ขอบคุณหลายเด้อ สอน มึงบอกบริการเบี้ยว
อ๋อ มึงไปสอนอยู่ไส
ในการ
อ่าการนะ
บริการ
โอ้ยสภาพเพื่อนกูพี่น้อง
หน้าตาบ่ได้แต่ง คนละพระ
มึงคืออัตเหอะแท้
ฮะ
มึงคืออัตเหอะแท้เดี๋ยวนี้
เนี่ย
มันน่ะแต่งตั้งแต่ อั่น
สีมา
แต่งแต่เวลา อั่น ออกงาน
ไปไปก่อนลุกลุกลุก
ไผแหน่อีเอื้อย
น้องสาวน้องมาฮักกับเมื่อ มาตีบ้านทุกมื้อทุกมื้อ
ไปแข่งมันเพิ่มนะ
กินข้าวแลงยังยาย ลืมถาม
มันเขต
ปิ้งเอา
บัว
ยายเขากลืนบ่ลงเดะ <laughs> ป่นเขียดว่าซั้นพี่น้อง คันปิ้งน่ะเรากินอยู่
เบี้ยว
คันป่นเรากินบ่แล้ว
เบี้ยวเบี้ยว
เปิดไฟ คันป่นเรากินบ่แล้ว มึงเข้าไปหามันพู้ อีเอื้อย
เอาไปเบิ่งของมันกัน
อืม ไปเบิ่งมาดู มันซ่อนผู้ชายอยู่บ่ มื้อเช้านี้ซุมเราก็ปิ้งเขียด กับไปเยือง
อืม เนี่ย
ได้อยู่ใด
น่ะ
หาก
เจ้าไอ้
ตัวบ่ได้ใหญ่ดอก
ทำนี่
อืม
ทำนี่
กินแต่ขามัน
อืมอ่ะ
กินแต่ขามัน
ไปเอามา แล้วแซ่บ
ดีแต่มันยังมีอยู่
อืม
ถ้ามันบ่มีแล้วจักสิกินอิสัง
เป็นบุญเบี้ยอย่างละ
เรือนหลังใหญ่อีหลีเนาะนี่เนาะ
ที่หา เออ เออ หาเงิน
สิบหกเสา
อืม เราไอ้รถนะ
อืม <coughs>
เพราะว่า
ตะเว็นตกดินแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็มีหมู่ดอกยาย
เออ
เดี๋ยวก็มีหมู่อีก มาอยู่เพิ่ม ไผอันนั้นน่ะ
ฮะ
ไผ
หาเป็นไปได้แล้ว
จะแนมเห็นอยู่
เมียเขาเปิดโอกาส
นั่นแหละเจ้าไผ่
นะ แต่กินข้าวอยู่
แม่นบ่
จริง
มีคนอยู่เนี่ยหั่นน่ะ
ง่ายน้อย
นะหั่นมีคนอยู่อยู่
มันมันมีเรื่องเล่า
หยังเกาะ
มึงถามมันว่ามึงได้กินคนนั้นมึงได้กินมึงได้กินนะ
ไผ
คนนั้นที่เจ้าควรไปเผานะ
เออบัดละจังว่าเดี๋ยวจั่งถามมัน
จำได้ว่าสั่นมันมันสู้จะเนี่ย
ตายหนาวมึงเอ้ย จ่อยมึงสิอาบน้ำติ
ฮะ
มึงสิอาบน้ำบ่
เออ อันนั้นก็ไป
เอออาบน้ำแล้วออกมา
เออมาเห็นกินเธอ
น้ำยา
ขี้ฝุ่นขี้ดินบ่ให้เว้าเนาะยาย
อ่าไปหาอาหันอาว่าจะออกมา
พระพี่น้อง
โอ้มึงก็รู้สภาพมึงอยู่เนาะ ตายห่าวมึงเอ้ย
มันก็บอกไปเผาภาษาตีบอลตีบ้านไหม
โอ้ยไปมันสิหมากเด็กน้อยมีแต่เด็กน้อย
เป็นตะกร้อ
ตายประสับประสับ กระเปกเลย
มันเป็นสเปคมึง
แม่
มีแต่พวกข้างในสเปคมึงนะ
เออ
อย่างนี้ ว่าจะอยากว่า หาเผาเผา
ค่ำมาแล้วไคแต่ว่ามันเงียบ
อืม
มันบ่ลมคือยามกลางวัน คันแม่นซั้นแล้วอยู่บ่ได้
เอาว่าคือกัน
มึงทาหนาไหม
อ๋อ
มึงทาแป้งทาครีมหรือยัง
สั่นบ่
ทานแล้วนะ ทานแล้วนะ
ใครเนี่ย
อืม <laughs> อันน่ะมันทาปากเลย
บอก กลางคืนไม่ได้ทาครีมเลย ทัตพร
ดำพูดบอก ดำเนี่ย ไม่ดำ
น้ำฟันยัง แต่เป็นหวัดเป็นไอเริ่มบริแต่งแล้ว
ไปกินเลย
อย่าว่าเด้อมึงสิเป็นบ้าเหม่อไปตัดผมออกอีกนะ
บอกแล้ว
มันยาวงามแล้วก็ปะไว้เลย
บริตันแล้ว
อืม สิตัดมันเฮ็ดสังแม่นบ่คือผมอีเอื้อยนั่นละไว้นะ
สิไปยืดเป็นไปยืด
อืม
อืม
นี่หาใกล้ๆ
เนี่ยสิไปซอยออกก่อนจะสิยืดมันจังบ่แพง
ซ้ำ บางเทียง
ร้อย
ก็สร้างหัว
อากาศหนาวในนี่ก็เหมาะดีนะยืด
โอ้ยเมื่อคืนกูนอนหนาวสั่นกะกะกะครับ
นั่นแหละบ่มีผู้ชายมานอนกอดมีแต่หนาวสักอย่าง
เออหนาวหนาวแฮง ของเพื่อนมันติดเพดานเด้
อีจ่อยหนาว
มึงสั่นมึงอย่าผู้ชายเด้อมึงสั่นหนาวเดี๋ยวเด้อเหรอ
หนาวหนาว
ผ้าห่มตัวใหญ่บอกผ้าห่มนะ
เอาผลติดโตเด้
ผมผมที่มันก็ใหญ่พอนะ
เย็น ขนาดอยู่ในนอนอยู่ในห้องแอร์ยังเย็นเลย
แล้วแล้ว
จากนุตู้นุใส่เสื้อตัวนี้มันก็เลยบ่ฮู้จักว่าหนาว
ของได้ไม่เอา
มันสุขายามมันคืนสุขสัน
นี่นะ
มันหนาวติ
ห่มผ้าก็ยังเย็น
นอน
แต่ว่าพอดีอุ่นอยู่ในห้องนะ
อุ่น
สิเงียบ
มันเป็นผ้าห่มเขาใหญ่เลย
อืม
แม่เนี่ยผ้าห่มใหญ่
ผมใหญ่ในตุ้มกลางคืนมันเสื้อแขนยาวกับเสื้อแขนยาวคะแนนอุ่น
อืมพี่นางมาน้ำนำแต่งตัวก็ดูดีขึ้นเนาะ
เนี่ย
อืม
ตอนแรกมันเหมือนผีเลย
มันก็เป็นคนขึ้นมา
ไม่น่าไปนะ
ดำดำไปภาย
จากนั้นก็วันที่สิบเจ็ด
เอ๊ะ
อีกสิบมื้อก็บุญ
เจอเพื่อนเจอ
สาวแป้งน่ะสอดแจ้งนั่น
มึงลงไปสู้กูเด้อ
บ้านนาหัวค่ำนั่น
ใช่ใช่
มึงลงไปสู้อยู่ห้างนี่มึงแต่งตัวงามลงไป
นะครับบ่เออ เออ
นาหัวค่ำ
มาหัวคาม
อืม
กูน่าเอาไปตะเวนบ่
โอ๊ย
บ่ยามกลางเว้นน่ะนะไปหาเลาะกินก่อน
มอง มองเก่าแต่ว่า
หมอเก้า
ของเก่าอยู่ใส่มึง
ตลาดบ่
หมอ
อยู่ในโรงเรียน
เออโรงเรียนครับ
มันนาหัวค่ำ
อีผู้ซีว่าแบบ
มันนะหัวค่ำ
อยู่โรงเรียนเด้อเด้อซั่น
ข้างเฮือนเอโคจีหันแหล้ว
เออมันว่าอยู่ว่ากินชิ้นเด้อซั่น
เอ้า เออ บอกมันเตรียมไว้โลดอีโพสีหั้น
เออเตรียมไปยามกลางเว้นก็ได้
เออบอกมัน บอกมัน
ไปไปเป็น
ปฏิมื้อได้บอกมัน
มึงลองไปสู้กูเริ่มที่เอาเลยจ้า
ยอมรับว่ามื้อนี้นั้น เอ้ย มื้อนี้ว่าซั้น เดือนนี้น่ะมีแต่งาน
เดือน
อ่าเมื่อวันศุกร์ในงาน
นี่ก็งานดองอีกนี่ งานบุญ งานบุญแล้วก็แล้ว แล้วก็ต่อบุญบ้านโพนเดะนี่ บุญบ้านโพนก็ภายในเดือนนี้
มันมาพ้นกัน
มันพูดอะไรเป็นเฮ
เดือนนี้ฮะเดือนเดือนน่ะเดือนนี้ฮะต้นเดือนฮะ
แปดสิบพัน
อืม
อ้าว
เขาเสีย
อืม อันยังแปดสิบพันน่ะ
มันเขาจะกัน
เออ
อืม
แม่นหั้นแหละ
ไปอาบน้ำก่อน
อืม สิเมือก่อนหาอยู่เฮ็ด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซะก่อน แล้วจั่งสิถามอีจ่อยหลังไมค์ซะก่อนว่ามันไปน่ะมันไปเฮ็ดหยังอยู่
กลับไปเรื่อย
มันเฮ็ดหยังมันได้หยังแหน่
เรื่องอย่าง
สิ สิถามมันหลังไมค์ มันไปห้าวเขาน่ะมันได้กินอยู่บ่หรือจั่งใด
ๆตื่น ตื่นมากับ ไปห้าล้อเออ
ไม่ทาหนาไม่เลยไม่ทาล้างไม่เลย